สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รู้สึกว่าตัวเองจะทิ้งแคคตัสไปเลยนะคะ เพราะว่ากำลังไปเห่อ คุณนายตื่นสายหลากสีนะคะ สั่งมาหลายรอบแล้วก็ทยอยปลูกนะคะ จนไม่ได้มองพวกบรรดา แคคตัสทั้งหลายนี่เลย นี่คือมุมแคคตัสของพี่บัวนะคะ หลายกระถางออกดอก แต่ว่าหลายกระถาง ไม่ได้ชมดอกมันเลยค่ะวันนี้จะจะให้ดูดอกนี้ อันนี้เป็นเอสโตนะคะ ดอกสีเหลือง ตัวนี้บานมาแล้วสามรอบนะคะ นี่คือรอบที่สี่ที่กำลังเป็นช่อดอกอยู่นี่นะคะ ดอกที่สี่ของช่วงนี้เลยจ้า อู้ มดก็ขึ้น แล้วก็อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ไม่รู้สีอะไรมันกำลังติด กำลัง เขาเรียกอะไรช่อดอกนะคะกำลังออกดอก ตัวนี้ถ้ามันออกดอกเสร็จแล้วก็จะ เปลี่ยนกระถางให้เขาเพราะรู้สึกจะล้นแล้ว สองตัวสองกระถางนะคะ ตัวนี้กระถางที่สามยิมโน ยิมโนสีชมพูนะคะ ชมพูขาว ดอกสีหวานมากเลยค่ะ ส่วนนี้จะเป็นยิมโนไซส์จัมโบ้ของพี่บัวนะคะ ออกดอกประมาณ เยอะสุดเจ็ดดอกนะคะ พร้อมกัน แล้วก็ ทยอยออก คือมันจะออกไล่ๆกันไปประมาณ สามสี่ดอก ห้าหกดอก คือพร้อมกันเยอะสุดเจ็ดดอก แต่ตอนนั้นไม่ได้ถ่ายไว้นะคะ แล้วก็ ดกมากค่ะ ลูก เป็นหน่อเต็มเนี่ย เดี๋ยวจะได้แกะไป เพาะใหม่นะคะ ไปขยาย เดี๋ยวให้ดูมุมข้างบน ตัวนี้เป็นกระถางใหญ่สุดนะคะ ใส่ไว้ในกระถางสิบนิ้ว ไม่ได้ไม่ได้เขี่ยเกสรนะคะ ก็เลยไม่ได้ไม่ได้ติดฝัก ส่วนสองต้นนี้เป็นมะเดื่อฝรั่งเอามาวางกับแคคตัสนะคะ ช่วงนี้แคคตัสโดนฝนบางต้นก็เลยค่อนข้างจะเละนะคะ โทรมแล้วก็เละ เดี๋ยวมาดูอันนี้บัวบกโขด บัวบกโขด ตัวนี้จะไม่เลื้อยนะคะ ตัวเมียด้วยตัวนี้ แต่ว่าตัวที่เลื้อยก็มีนะคะ นู่นตัวนี้เลื้อยนะคะ ตัวนี้เลื้อย โอ้ต้อง อันนี้บัวบกโขดโขดแข็งมาก เลื้อยค่ะนี่ แกะอ้อไปไปเกี่ยว เดี๋ยวก็ต้องตัดออกนะคะ เดี๋ยวจะตัดออกวิธีการตัดก็คือตัดเลยนะคะ ให้เขาแตกออกมาใหม่นะ ไม่ต้องไปเสียดายมันนะคะ เวลาเพื่อนๆที่เลี้ยงบัวบกโขด แล้วก็อีกโขดหนึ่ง ตัวนี้ โดนสับไปนะคะ แตกออกมาข้างๆ มุมแคคตัส ไม่ค่อยได้สนใจเลยอย่างที่ หลายๆคนเห็นคลิปนะคะช่วงหลังๆพี่บัวจะถ่ายเฉพาะคุณนายตื่นสายเพราะว่ากำลังเห่อคุณนายตื่นสายมาก พวกแคคตัสก็เลยดูเหมือนจะทิ้งมันไปเดี๋ยวจะกลับมาฟื้นฟูมันใหม่นะคะหลังจากที่ขนมันมาจากบ้านสวนยินดีมาไว้ไว้ที่บ้านบึงกาฬนะคะ บางต้นก็สภาพดีบางต้นก็ค่อนข้างโทรม น้ำก็ไม่ได้ลด แต่พอโดนฝน ก็แฉะนะคะ โอเค ช่วงนี้แคคตัสทยอยออกดอกแล้วก็มีโอ้ตัวนี้ยังไม่ได้ให้เพื่อนๆดูเลยตัวนี้จะเป็นแมมนะคะ แมม มีกี่ดอกในหนึ่งสองสามที่กำลังบานอยู่สามนะคะแล้วก็อีกช่อดอกกี่ดอกในสามเป็นหกนะคะ ตัวนี้มีหกดอกจะทยอยบานรู้สึกจะบานแล้วสามดอก แล้วก็ตัวไหนอีกเนาะมีตัวไหนอีกไหม เออตัวนี้ก็ เพื่อนอาจจะไม่เห็นนะคะตรงหัวเขาเนี่ยจุดๆนี้ก็กำลังจะเป็นช่อดอกขึ้นมานะคะ สรุปแล้วตรงตอนนี้มีอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้านะคะห้าชนิดที่กำลังจะบานแล้วก็บานไปแล้วก็มีบ้างนะคะ โอเคค่ะก็เอาแคคตัสมาฝากเพื่อนๆแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ